คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในเกม Bounty Hunter นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าเป็นนายอำเภออะไรประมาณนี้นะครับอยู่ในค่ายโจ็กเกอร์เนาะทุนมา 6,900 นะครับก็เป็นทุนที่แอดเล่นไว้แล้วนะครับทุกคนเลยยังไม่ได้ถอนนะครับ ก็ลองมา เราจะแบ่งแค่2ถ้าว่ามันลงไปจาก ไม่ประมาณเหลือ 3,000 อย่างเงี้ยแอดจะเลิกนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กำไรเอากว่าจะเล่นได้มานะ อันนี้สะสมมาเรื่อยเลย เบ็ด20ไปก่อนนะครับแล้วก็ซื้อไปแล้วโอ้โหตัวแพงนะครับเนี่ยตัวสีแดงๆที่เป็นหมู่เนี่ยคือจะเป็นตัวแพงสุดแล้วนะครับสำหรับโจรนะทุกคน super win 410ครับ โอเคมา2ตัวโอ้โห ไม่มีโจรให้จับเลย big win ครับผม โอเค สวยโอ้โหทำไมเมื่อกี้ ไม่มีเลยนะโจร นายอำเภอมาสัก2ตัวเลยแอดเคยได้เท่าไหร่อ่ะ3ตัวด้วยนะเกมเนี้ย คือนายอำเภอลงมา3คนเลยนะครับ โอเคก็จบไปที่ 1,660 นะ โอ้โหขาดทุนว่ะเมื่อกี้เราซื้อเป็นหนักกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ขาดทุน300จัดต่อครับซื้อไป 1,960 นะครับทุกคน เข้าอยู่แล้วเนาะ <laughs> โอ้ยอันนี้ก็มาดึกเลยเราก็เล่นอยู่ในช่วงเวลา5 ทุ่ม 5 ทุ่มเท่าไหร่เนี่ย5 ทุ่ม 20นะ5 ทุ่ม 20ก็จะเปลี่ยนอีกวันหนึ่งแล้วอ่ะทุกคน โจรแพงมาด้านไม่มีนายอำเภอมา เฮ้ย อ๋อแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมอูดแบบเมื่อกี้ รอบนี้มาว่ะได้ 1,000 ทุกคน โอเคสวยเมกาวินครับ อย่าบอกได้แค่นี้ รอบที่8แล้วนะ รอบที่9ครับ ชึบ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 เรียบร้อยรอบที่10โอ้โหมาครับรอบนี้500ครับผม โอเค mega win ไป500เป็น 1,500 บาทนะครับทุกคนก็ขาดทุนเช่นเดิมนะอีกแล้วนะครับตามเคยโอเคซื้อต่อเนื่องเลยครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันแล้วรอบนี้เป็นรอบที่3แล้วนะครับทุกคนสำหรับเบ็ด20นะ จะมาหรือเปล่า โอ้โหโจรแพงมา นั่น โอ้โห <laughs> ตัวพอโจรถูกๆนี่ นายอำเภอลงมาทันทีเลยนะตอนแพงไม่ลงมาอะไรเนี่ย รอบที่9แล้วว่าโอ้โหรอบนี้คือบอกเลยว่าเค็มจริงครับผม130ครับทุกคนโอ้ยอะไรมันจะแตกเยอะขนาดนี้ครับนี่ ปั่นเองบ้างแล้วกันเนาะ ยังไงเอ่ยตอนนี้เราก็ขาดทุนไปแล้วนะเนี่ยแต่ถ้าเหลือต่ำเหลือสัก 3,000 ในแอดก็คงต้องพอแล้วนะครับทุกคนถ้าหากว่าไม่ได้กำไร ตอนนี้เราขาดทุนไป 2,900 แล้วอะ ออโต้ไปบ้างแล้วกันนะครับ ไปครับ โอ้โห ตอนนี้เราเบ็ด40แล้วด้วย มายังไงยังไง คือเกมนี้ก็เคยอยู่นะทุกคนว่าเคยปั่นเข้าเองก็มีนะเข้าบ่อยด้วยนะครับ เอ้าแจ็คพอตหมุนแล้วครับจังหวะนี้ ตัวความเฮ้ย ไมเนอร์แตก ทุกคน 4,445 ครับ มาได้ไงอ่ะเฮ้ย โอ้โหสุดจะปังทุกคน เรียบร้อยได้ทุนคืนบวกกำไรหน่อยเดียวกำไรประมาณ 1,000 นะครับ ก็มาได้ไงอ่ะเมื่อกี้สีแดงมันผ่านไปแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหกำลังแบบ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยทุกคนตื่นเต้นมากนะครับ ดีนะไม่ได้แกนนะแกน 20,000 กว่านะครับทุกคนออกรถได้คันหนึ่งเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปต่อแล้วกันนะทุกคนมาขนาดนี้ต้องจัดแล้วแหละ 3,900 เหรอจัดไปพอดีเลย 3,900 เหลือ 4,000 นะครับ มาได้ไงวะ <laughs> แอดก็ไม่ได้แตกนานแล้วนะทุกคนมีแตกมินิบ่อยอยู่นะอุ้ยรอบนี้ได้2ตัวเลยตัวละ600เรียบร้อยครับ บอกเลยว่ายุทธสุดปังนะยุทธนี้ เอาเรื่องจัดเลย โอ้โหแต่ถ้านายอำเภอมารอบนี้คือบอกเลยว่าแตกหมื่นแน่ ดีนะก็ยังดีนะครับที่ได้ไมเนอร์นะครับทุกคนโอเคดอกนี้ได้อยู่สวย 1,500 ครับผม mega win โอเคนายอำเภอมารอละตัวละ 1,000 ได้อยู่ทุกคน 1,400 ครับ จัดไปเป็น 4,200 แล้ว คือตอนนี้ได้กำไรเพิ่มมาแล้วนะทุกคนตัดสินใจมาต่อถูกด้วยโอ้โห ดอกนี้จัดไปอีก mega win ไปอีกที่ 1,240 ครับ บอกเลยว่ารับเละครับทุกคน โอเคมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้บ่อยๆนะครับแจ็คพอตมันไม่ได้แตกกันง่ายๆนะครับทุกคนแต่แอดเนี่ยตั้งแต่เล่นมานี่แตกแจ็คพอต3รอบแล้วนะครับทุกคน โอเคจัดต่อ มา เรามาลองดูกันนะครับทุกคนหลังจากแจ็คพอตได้มาแล้วนะครับทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโจรมาอย่างเยอะ แต่ไม่ใช่ตัวแพง โอเค ได้อยู่ทุกคนได้โจรตัวแพงสุดด้วยนะครับผม mega win มาอีก 2,800 2,900 ครับผม เอาเป็นซองที่2กว่าสุดแล้วกัน ซองกลางก็จบแล้วนะ แถวที่3 28 นะครับทุกคน โอเค ได้ซองแดงเฉย น่าจะครบอะไรของเขานะ ที่ว่าเวลามันจะมีที่เก็บอยู่นะทุกคน ปั่นไปเรื่อยๆจนครบ ถ้าครบเต็มแล้วมันจะได้ซองนะครับผม สำหรับจ็อกเกอร์เนาะ big win ไปอีก 400 ครับ ได้เค โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราพอดีกว่าครับทุกคนก็เหยียบขึ้นมา10,000แล้วนะครับ สำหรับรอบนี้คือโหทำไมช่วงนี้แอด เฮงมากนะทุกคนบอกเลยนะ ดีนะ เดี๋ยวเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวต้นเดือนเราจะมีไลฟ์กันนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้เป็น 1,100 ครับผม สรุปแล้วเดี๋ยวรอบนี้แอดถอนแน่นอนนะครับทุกคน แอดจะแบบ จะไม่เอาไปต่อแล้วนะ <laughs> เพราะว่านี่กำไรเดี๋ยวมันจะไม่ได้เอานะครับ รอบนี้ถ้าไม่ได้แจ็คพอต minor ช่วยไว้นี่แย่พอสมควรเลยนะ ยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนไม่พูดเยอะนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปแล้วก็คลิปใหม่ๆขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็กิจกรรมนั่นเองเนาะโอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคนบายครับผม